ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชาน
สบายดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้ว วันนี้นะครับมีโอกาส เราจะได้ไปตาดพระแซดทุกคนเป็นตาดแห่งอีกท่องเที่ยวหนึ่งของตัวเมืองร่องซานนั่นเอง คือมันจะแบบเป็นตาดที่ใหญ่ อีดีทุกคนแล้วก็มีหน้าผาที่สูง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่า มีไออู้กุ๊กกิ๊กแน่ไปเนาะแต่ว่าตอนนี้เราขอ เอามังหุ่งก่อนเพราะว่าจะต้องเกี่ยมเครื่องไปกินแด้อุ้ยตอนนี้คือผีจังเลย วันนี้เราจะได้ไปเที่ยวซึ่งน้องตุ๊กเคยไปอยู่ประมาณ2เทื่อแต่ว่าไปตอนประมาณ 5-6 ปีจนแบบจำความบ่ได้เลยว่าตาจันเป็นตาจังใดล่ะ จื้อแต่น้อยนึงว่าตัวเองเคยเดินขุม ทุกคนมันจะเป็นขุม แบบเป็นขุมมนๆแล้วแบบลึกๆนิดนึงอ่ะมันจะมีน้ำอังขึ้นมาเนาะมันก็จะเป็นตะยานในนึงถ้าไผตกลงไป แต่ว่า บ่ฮู้แต่นี่เป็นยังไงล่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอเอามาหุ่งก่อนซอกยักเอามาหุ่งก่อน นี่เนาะซอกเลยเอาใหญ่เนาะ ถ้าเจ้ามากพุนบ่ หลายคนมีอ้ายน้องตุ๊กแล้วก็มีกุ๊กกิ๊กบิ๊กเอ้ยอู้เนาะไปนำกัน เป็นอ้ายน้องเดียวไปนำกัน อู้ ได้ไหมเอ่ย โอ้ย อ้อมไปสองแงะเอาบ่ได้ ยักมันแล้วไม่เอายานแม่ด่าเว้ย นี่เอาจะเอามากแน่ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะปอก มันไปบ่ปอกอะไรไปปอกอยู่พุ่นปอกอยู่ตาดนะเพราะว่าฝนก็ตกอยู่มันก็มีน้ำงามนะอู้ นี่หมักหุ่งเฮา นี่เนาะ นี่ทุกคนตอนนี้เฮาสามคนนี่สามคนไปกันที่เคยอู้เนาะนี่แล้วก็ไอ้น้องตุ๊กอยู่พุ่น เป็นดากับบิ๊กเนาะ
หล่อเบาได้เบาพุ่นวะ
แมน FC เขาอยากเห็นไอ้น้องตุ๊กกับบิ๊กขนาดเลยเพราะว่าตั้งแต่ซ่องเข้ามามีแต่ผู้บ่าวสองคนนี่แหละที่เข้าคลิปนำ มีแต่บิ๊กกับไอเนาะไอ้น้องตุ๊กเนาะนี่ เส้นทางนี้จะไปกับไกลเติบทุกคน ผ่านหลายๆบ้านเอ่ยผ่านสองบ้านเนาะ ผ่านบ้านหนึ่ง บ้านภูประมัน ว่าทุกคนทางโคตรอันตรายขนาดเลยได้ขี่แต่เลขหนึ่งกับเลขสอง
เอ๊ะ แวนหน่อย
น่ะ
หนทางเป็นทางโค้งเราต้องค่อยๆขับ
เราสวยไหมเราสวยนะไหม
ทางโค้งแบบนี้เลย
เฮ้ยสวยสวย
โอ้สูงมากเลยค่ะน้องอยากจะมา
พี่หลงก็แหวพี่หลงก็แหว
นี่
อันนี้จะก้อน
ป้าทุกคนตอนนี้เรามาฮอดแล้วเนาะสถานที่นี้โอ้ งามพี่เล็ ป้าลึกมากค่อยๆอู้
เยี่ยมมาซุกรถเลยได้เลย
เกียร์มาสุดกันเลย ว้าว
บ่ได้ซุ่มกันเนาะ
ทุกคนตื่นเต้นมากเลย ทุกคนโคตรงามเลยเดี๋ยว เมื่อยังตุ๊กจะเอาโกโปรเค้กโกโปรมาเก็บพ่อที่จะ
ไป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 
ลงแล้วนะคะอ้าวไปแล้ววะ
เข้ามาบรรยายแล้วเข้ามาบรรยาย
แล้วเขาทำอะไรย้ายไปไป
ไปซอกพื้นที่กินก่อนทุกคน
ไปไปไปดีใจมากเลยถึงแล้ว โอ้ เอาไปคิดว่ามันจะสวยขนาดนี้แล้วค่ะกล้องโทรศัพท์งามก็กล้องโกโปรเด้อคันไทยอันแบบนี้นะ
แอนเอาโทรศัพท์ไทยก็ได้
แท้ทุกคนเดี๋ยวตุ๊กจะมารีวิวให้เบิ้งนะทุกคนป้าทุกคนตอนนี้คือเฮามาฮอดแล้วมองตาสูงๆนี่ตุ๊กอยากเห็นดีสุดในโลก อยากเห็นดีสุดในโลกมันมาถึงแล้ว โอ้ my god ทำไมมันสวยอย่างนี้นะ โอ้ยขับไปรีวิวถ่ายดูก่อนนะ
อยู่ดอกนั่นน่ะเสี่ยวสุด ใกล้ได้
โอ้ my god ทุกคน โอ้ my god มันเป็นหน้าผาแล้วโอ้ย โอ้ทุกคน ทำไมมันสวยอย่างนี้คะอุ้ยมังอาบน้ำดิทุกคนอู้ค่ะขนาดเลย โอ้ my god ทุกคนดู ปลา โอ้ my god ทุกคน น้ำ หัวใจจะขาดทุกคนแบบอะไรผมเนี่ย ขี้ยานเว้ยทุกคนมันอันตรายน่ากลัวมาก ฮะ ยอดมากเลยค่ะทุกคน ชิเดอ
ว่าบอก
ป้าห่างเพิงบางเยอะ ป้าห่างเพิงท่านน่ะ ป้า ทุกคน
ซุ่มกองกันไปซุ่มกองกันไป
บ่ได้ทุกคน เห็นหมอตัวนั้นน่ะห่างเพิงเป็นน้ำเมืองอยู่เลยเนาะ ไปออกไปออกไปทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้ต้องตุกลงไปอาบน้ำแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คราวนี้จะเอาลองเอาโกโปรลงเบิ้งเนาะนี่คุณเอาน้ำนะ โอ้งามมาแท้วะ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากเลยทุกคน
ทุกคนพวกลงดำน้ำครั้งแรกมึงดู ว่าเป็นเด้อ ว่าเป็นเด้อ โอเคทุกคนเดี๋ยวพาพวกทุกลงเนอะ ว้าวดำน้ำดำน้ำดำน้ำ เอาเราดูว่า ขึ้นคักเลย
ลงมาต้องก็มึง
ไปนะไปนะหนึ่งสองสาม เอาล่ะเราก็ได้ป่ะ เดี๋ยวมาดังกัน
หนึ่ง
สองสาม มาเก็บมาหนึ่งสองสาม ดังดังมึงดู ทำไมรู้ ดังขนาดเลยทุกคน มาหนึ่งสอง ไปขึ้นไปทางทุกคนขึ้นไปดับมีถึงเนาะ เออ ป้าทุกคนตอนนี้เราจะซอกมองอาน้ำลึกๆแล้วค่ะว่าจะลงไปดำเนาะ นี่ บรรยากาศดีดีทุกคน นี่ไปขึ้นไปทางเทิงเบิ้ง
กี้ อ๋อ
ฮะ เออมาดังๆเนาะมาดังๆจ้ะ
ตะกี้ก็มี น้อง ตุ๊กตาละกาเอ้ยอู้ตุ๊กตาไอ้โต๊ดมาที่ผาแซดนะตะกี้หมายตอนยังน้อย
แมน
ละกาไม่ได้พากันมาลิ้นโดนละ มางามคือเก้าเนาะ
เธอนี่ก็เป็น งามคือเก้าไว้เทได้ยามฝนแห้งน้ำเลยทุกคนยามฝนน้ำเต็มนี่เลย ปุงลัง ปุงลังปุงลังปุงลัง ซอกมองอ่ะ โอ้ยหนาว โอ้วังนี่น่ะ
แม่นตอนยังน้อย
โดดดีระบอกโดดแถวนี้ระบอก
แม่นโดดนี่แหละตอนน้อยน่ะ
เลิกเนาะ
แม่น
ลองลงไหม ลงลงพวกทุกคน แองเลิกกูกับเลิกเติมนี่ เราดับแม่ตัน
ฮะ
เราดับเบิ้ง
เลิกกันหมดเลย เออได้พี่น่ะนี่มาหนึ่งสองสาม
สอง จับต้นมาได้เนาะถ้าเจ็บมือทัน โอ้คนตายเลยทุกคน ลงมา โอ้ตรงนี้เลิกแผล
ลึกนี่นั่นน่ะ
มาบอกพี่เพียงพี่แหละ ลองดับพวกทุกคนไปหนึ่งสองอ่ะ นี่ทุกคน จะไปหามองใหม่ๆอีกเนาะ
เริ่มหนาวแล้ว
<laughs> หนาวแล้ว เพราะว่า หาอาบแล้วก็เริ่มหนาว หมดละเตี้ยตาล
ตอนเย็นจะง่วงลงมาให้จะดีกว่า
เออแถวเดอบุ
ดูนี่พอดี
ห้องนี้ซัดแท้มองหันใส่
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศผาแซดเนาะ
บรรยากาศพอเสียงตาดังดังทุกคน
แม่นบ่ได้มาโดนละงานคือไง
เบิ่งกูกิ๊ก <laughs> ผู้น้ำใสคักขนาดเลย มันจะบ่มีเหรอเตียงเทิงไปนี่ถ้าจะมีแต่ค่านี้ไป
แม่น มันมีอ้างแล้ว
อุ้ยอ่างอ่ะมีแต่น้ำแบบนี้เนาะ
แม่น เป็นอะไรเป็นปลาจำเทิง
แม่นเดี๋ยวมาลองลงพี่เบิ้ง ที่ลองลงตัวนี้เบิ้งเนาะ นี่ ตัวนี้โคตรใส่เลยทุกคนเดี๋ยวว่าจะลงมองนี้เบิ้งเนาะนี่ บรรยากาศดีดีทุกคน ปงลาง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  ข้างเอากิ๊ก โอ้ไม่อยากซาหัวเว้ย จังไดเราเบิ่งมากิ๊ก หนึ่ง
สอง
สองสามสาม
อยากอีกปะ อยากอีกปะ
มา
หนึ่ง
เอาเดินเด้อมาไปไผ่เบิ่งกันว่าลองตื้อกับน้องกิ๊กไผ่สิโดนก็กันเนาะ
หนึ่ง แล้ว
ปาเด้อ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
กูสู้กูกิ๊กนะ แสบตาไหมมือตาเลยนะเด็กหมดเลย อ๋อ
เจ้าหมื่นต่างอ่ะ
อืม คักเลย ตกน้ำ พุ่งลังพุ่งลังพุ่งลังเดี๋ยวพุ่งลัง น่า ที่แคบเอาแล้วที่ไปแคบเอาอย่างเงี้ยมาได้สองสามแคละสองสามแคละมันจะไม่เป็นไงนะ เอาโทรศัพท์มาถ่ายปุ๊บที่แคบเอา
อ่ะ หนึ่งสองสามแกแวะเฮ็ดไอ้คำแล้วหนึ่งสองสามแกแวะ
มาทุกคน มา
โอ้โอ้โอ้
ข้าจำก็ที่มา มาไหมหนึ่งสอง ข้าหมูยืดโต
ไปแอบลูกไป
ไป ยืดลมคักก้อนอยู่ถึง
ไป
ป้ามองนี่โคตรฮันเลย โคตรงามเลยเนาะ ป้าลงน้ำหนูอุ่นๆแหละ
แม่ลงน้ำอุ่นป้าลงพร้อมกันบังดูอันนี้กล้องน้องตุ๊กทุกคนอันนี้กล้องกู
มา มา มา
แล้วเราลงกันเดี๋ยวนี้
หนึ่ งสองสาม
มันมืด มันมืดทุกคนเนี่ยเลยอันนี้เป็นกล้องตุกเนาะ อันนี้เป็นกล้องอู้วะ
ไอ้น้อง ไอ้น้องเดียว
มานี่เด้อ
หนึ่ง สองสาม
อู้ทุกคนอู้เอาบาดเจ็บ อู้
บ้าของเขา
จับดู
โอ้เข้า
อู้ทุกคน
เขาเข้าแดงซ้ำมันเลยซ้ำ ป้าเขาเข้าเจ้าเขาเข้าเขาคือกัน
ป้าทุกคนค่ะอู้ซับมาเลย
เอา ก็หาท่าตัวเองอยู่ตรงนั้น
มามันตู้มาดิเอาลงดูดูปัดเลยดู
แม่จะต้องกล้องเลยปะหนึ่งสอง เขาเบิ่งไว้นะ สองกองแกเขาเบิ่ง
มาวันนี้
เอา
ตุกเก้า
อย่าไปอย่าไป
เดี๋ยวมา
หนึ่ง สองสาม โอ้ข้างเว้ย
เออข้างบ่
ยอด
นี่
โอ้
อันนี้กล้องน้องอู้เนาะนี่ทุกคน เปลี่ยนกันให้กัน
<laughs>
มามามาอีมาดึงอีมาดึงกันไป
มา ฟ้ามันซัดหน่อยไปหุ่นดู
เออ
มาพี่นะ
มา
หนึ่งสองสาม แต่มือแท้ มันมืดทุกคน เอาการดูสลีเราเอาวิ่ง ลึกเลย ไปทุกคนกลับก่อน คุณน่ะ เก็บหมดแล้ว สุดยอดมาก โอ้ย นี่แค่นี้เลิกหลังเริ่มต้นกันเนาะ หนึ่ง ไปเล่นไปเล่นไปแต่ ไปเล่นมาวิ่ง มา เตรียมจะเมื่อแล้วเนาะแต่ว่าขอโดดก่อนตอนนี้ ขอโดดก่อนเดี๋ยวโดดลงมาพร้อมกันเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยทำไมสภาพผมฉันเป็นอย่างนี้นะ นี่มองลงตุกโดดมาเนาะ ดีมาก นี่ทุกคนตอนนี้กากำลังจะกลับเมืองแล้วเนาะนี่ ต้องไปไปเที่ยวก่อน
ได้บิ๊กไผ่
นี่คือสภาพ
อันนี้ได้ว่าดีๆมันตกแต่
ก็คือสภาพตน
อันนี้ลงจำไหม
ค่ะอีหลีทุกคนไปเมืองมีคนมาลิ้นอยู่เนาะ
ทุกคนแล้วก็มีคนมาอินเนาะ พาเยอะเดี๋ยวเอาพวกเราว่ามี
เขาเก็บมันนะ
เลยทุกคนเขาจะเมื่อแล้วเนาะนี่ ไปทุกคนมากันเลย
กระเป๋ายังมีเต็ดก็จะออกมาในแหละ ปีต้อง
น้องตู้ขี้ก็ไปอู้นะเพราะว่าอันนั้นที่ตามไป
รถมีเต็ดเลย
ไปเลย ค่อยเลยค่ะ บุกพี่ไป เขาจะไปหาดอหรือไปยัด เขาจะไปหาดออะไรกัน ไปไปเบื่อ นี่ทุกคนตอนนี้กำลังขี่ออกมาได้ประมาณไกลเติบแล้ว ตอนกลับ ไกลเติบแต่ยังบนฮอดทางอะไรอีกเลย มันจะมีทางแดงแล้วก็ทางคอนกรีตเนาะ
ทางยางจะเรียกคอนกรีตเลย
ทางยาง ทางยาง คอนกรีต นี่คือตอนกลับ อาบน้ำบักคักๆเนาะ โอ้โหนี่ทุกคนตอนนี้กะมาฮอดเหือนแล้วไปเทียมหอยนี่ อ่อนล้ามาก
อ่อนล้าและอ่อนแรง
ดูกิ๊ก คลิปนี้น้องตุ๊กอะได้
คุณไม่ได้รับสายจากกุ๊กกิ๊กสีผมมา
<laughs> ซื้อเบสเอาตังค์ไง
ตังสี่ทุ่ม
สีผมมาสีผมมา
ว่าแซ่บนะ
กะคลิปนี้น้องตุ๊กก็ได้มีโอกาสไปนั่นค่ะไปให้นั่นเอ่ยไปตาดพระแซด
นะ
อีก <laughs> ไปนะ ไปพระแซดเนาะทุกคนแต่อีกครั้งดีใจแค่เลยเนาะก็งามอีหลีเนาะไผไปถึงแม่สิไกลก็ย่าไปกับโบมีไผไปเราจะผิดหวังจากเทื่อเนาะก็คลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอจบคลิปไปเพียงไว้เด้อถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเด้อทุกคนนี่ บ๊ายบาย